สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Man วันนี้เรามีข่าวสำคัญในแวดวงเศรษฐกิจดิจิทัล ที่จะส่งผลกระทบต่อโลกการเงินและการลงทุนอย่างแน่นอน เราจะมาเจาะลึกตั้งแต่บริษัทใน NASDAQ ที่เริ่มแปลงหุ้นเป็นโทเค็นบนบล็อกเชน แพลตฟอร์มทายผลที่กลับมาเปิดในสหรัฐอเมริกาได้อีกครั้ง จนถึงธนาคารยักษ์ใหญ่ที่กลับมาให้บริการบิตคอยน์และยังมีเรื่องราวของเมืองอัจฉริยะในบาหลี รวมถึงโอกาสที่ธนาคารกลางสหรัฐจะลดดอกเบี้ยในเดือนนี้ ข่าวสารทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไร เราจะวิเคราะห์ให้ฟังอย่างละเอียดครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรก บริษัท Galaxy Digital Incorporation ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำด้านสินทรัพย์ดิจิทัลที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ได้ประกาศความร่วมมือกับ Superstate เพื่อให้ผู้ถือหุ้นสามารถแปลงหุ้นของบริษัท ให้เป็นโทเค็นดิจิทัลบนบล็อกเชนของ Solana ได้โดยตรง เรื่องนี้ถือเป็นก้าวสำคัญ เพราะเป็นครั้งแรกที่บริษัทจดทะเบียนใน NASDAQ แปลงหุ้นที่ลงทะเบียนกับกลตสหรัฐ มาอยู่บนบล็อกเชนสาธารณะขนาดใหญ่ โทเค็นเหล่านี้ไม่ใช่แค่โทเค็นสังเคราะห์นะครับ แต่เป็นหุ้น GLXY ของจริง ที่มาพร้อมสิทธิ์ในการลงคะแนน และรับเงินปันผลครบถ้วน ผู้ถือโทเค็นจะได้รับประโยชน์จากการซื้อขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การชำระเงินที่รวดเร็ว และความโปร่งใสบนบล็อกเชน อย่างไรก็ตามครับ โทเค็นนี้จำกัดไว้สำหรับนักลงทุนที่ผ่านการยืนยันตัวตน หรือ เค วาย ซี แล้วเท่านั้น จนถึงต้นเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า มีนักลงทุน ยี่สิบเอ็ด ราย ได้แปลงหุ้นไปแล้วกว่า สามหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ หุ้น การที่หุ้นแบบดั้งเดิมสามารถเปลี่ยนมาอยู่ในรูปแบบโทเค็นบนบล็อกเชนได้ มันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงตลาดทุนแบบเดิมที่เราคุ้นเคยไปอย่างไร และนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่บริษัทจดทะเบียนอื่น ๆ จะหันมาใช้วิธีการเดียวกันในอนาคตหรือไม่ ข่าวต่อไปคือข่าวดีสำหรับผู้ที่สนใจตลาดการทำนายผล ซี อี โอ ของ Polymarket แพลตฟอร์มตลาดทำนายผลด้วยคริปโตเคอเรนซีได้ประกาศผ่าน X หรือ Twitter เดิมว่า Polymarket ได้รับไฟเขียวจาก CFTC หรือคณะกรรมการกำกับดูแลการซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์ล่วงหน้าของสหรัฐ ให้กลับมาเปิดบริการในประเทศได้แล้ว การอนุมัตินี้มาในรูปแบบของจดหมายแสดงจุดยืนไม่ดำเนินทางกฎหมาย ซึ่งเป็นการยกเว้นกฎเกณฑ์บางข้อทำให้ Polymarket สามารถเปิดบริการได้อย่างถูกกฎหมายเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนหน้านี้ในปีดังกล่าว บริษัทเคยถูกปรับเป็นเงิน หนึ่งจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และถูกสั่งห้ามดำเนินงาน การกลับมาครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า หน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐ เริ่มเปิดรับตลาดการทำนายผลมากขึ้น การที่ตลาดทำนายผลที่เคยถูกมองเป็นสีเทากำลังจะกลายเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายและได้รับการยอมรับในสหรัฐอเมริกา เรื่องนี้จะส่งผลต่อความน่าเชื่อถือ และการเติบโตของอุตสาหกรรมคริปโตโดยรวมอย่างไร และมันจะเปิดประตูให้ผลิตภัณฑ์ทางการเงินรูปแบบใหม่ๆ เกิดขึ้นอีกในอนาคตหรือไม่ มาต่อกันที่ข่าวจากฝั่งสถาบันการเงินแบบดั้งเดิมครับ U S Bank ซึ่งเป็นธนาคารขนาดใหญ่ของสหรัฐอเมริกา ได้ประกาศเมื่อวันที่ สาม กันยายนว่า ได้กลับมาให้บริการดูแลรักษาสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Bitcoin อีกครั้ง โดยมุ่งเน้นไปที่กลุ่มนักลงทุนสถาบัน บริการนี้เคยเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ต้องหยุดไปชั่วคราวในปี สองพันยี่สิบสอง เนื่องจากกฎระเบียบที่เข้มงวดของกลตสหรัฐ แต่ล่าสุดเมื่อกฎระเบียบดังกล่าวถูกยกเลิกไป ทำให้ธนาคารสามารถกลับมาให้บริการได้อีกครั้ง U S Bank ได้ร่วมมือกับ เอ็น วาย ดี ไอ จี ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลสินทรัพย์ย่อย เพื่อให้การเข้าถึงบิตคอยน์สำหรับสถาบันการเงินเป็นไปอย่างปลอดภัย การกลับมาครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการที่เพิ่มขึ้นจากนักลงทุนสถาบัน และช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับตลาดคริปโตโดยรวม การที่ธนาคารยักษ์ใหญ่ระดับประเทศกลับลำมาให้บริการด้านคริปโต เป็นสัญญาณว่าสถาบันการเงินแบบดั้งเดิม ไม่สามารถต้านทานกระแสของสินทรัพย์ดิจิทัลได้แล้วใช่ไหมครับ และในอนาคตอันใกล้ เราจะได้เห็นธนาคารอื่น ๆ ทั่วโลกหันมาทำแบบเดียวกันหรือไม่ เปลี่ยนบรรยากาศมาที่ข่าวการลงทุนในโครงการที่น่าสนใจกันบ้างครับ Genius Group บริษัทด้านการศึกษาที่เน้นเรื่องปัญญาประดิษฐ์และบิตคอยน์ได้ประกาศข้อตกลงมูลค่า สิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อร่วมพัฒนา Genius City ที่บาหลีประเทศอินโดนีเซีย โครงการนี้จะเป็นชุมชนการเรียนรู้แห่งอนาคต ที่ผสมผสานระหว่าง เอ ไอ Bitcoin และการเชื่อมต่อของมนุษย์เข้าด้วยกัน Genius City ตั้งอยู่ในพื้นที่นัวนู Creative City ซึ่งเป็นเมืองสร้างสรรค์ขนาดใหญ่กว่า สี่สิบสี่ เฮกตาร์ ภายในจะประกอบด้วยโรงเรียน แคมป์ และโครงการเร่งรัดธุรกิจสำหรับทุกวัย นอกจากนี้ยังตั้งใจให้เป็นชุมชนที่ใช้โทเค็นบิตคอยน์แห่งแรกในเอเชีย โดยใช้ระบบเครดิตที่อิงกับบิตคอยน์เพื่อการชำระเงินและให้รางวัล โครงการนี้คาดว่าจะสร้างรายได้ต่อปีกว่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายใน สี่ ปี โมเดลชุมชนที่ผสมผสานการศึกษา เทคโนโลยีบล็อกเชนและไลฟ์สไตล์เข้าด้วยกันแบบนี้ จะสามารถเกิดขึ้นได้จริงและยั่งยืนหรือไม่ และมันจะเป็นต้นแบบของเมืองในอนาคต ที่เทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบได้จริงหรือ ข่าวถัดมาเป็นเรื่องของแพลตฟอร์มเทรดคริปโต HTX ที่มี Justin Sun เป็นที่ปรึกษา ล่าสุด HTX ได้ประกาศยกระดับผลิตภัณฑ์ด้าน Stablecoin โดยเพิ่มอัตราผลตอบแทนสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีสำหรับผลิตภัณฑ์บางตัว พร้อมกับยกเลิกการจำกัดวงเงินฝากเพื่อดึงดูดนักลงทุนรายใหม่และรายย่อย แคมเปญนี้เน้นไปที่ Stablecoin หลายตัว เช่น U S D T ที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด ยี่สิบเปอ สิบเปอร์เซ็นต์ ยู เอส ดี ซี ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ ยู เอส ดี วัน ซึ่งเป็น Stablecoin ที่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวทรัมป์ที่ให้ผลตอบแทนสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เช่นกัน HTX ระบุว่าบริษัทจะอุดหนุนดอกเบี้ยทั้งหมดในช่วงเวลาจำกัด เพื่อกระตุ้นการเติบโตของระบบนิเวศ การให้อัตราผลตอบแทนที่สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีสำหรับ Stablecoin มีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่บ้าง กลยุทธ์นี้เป็นเพียงการตลาดเพื่อดึงดูดผู้ใช้งานในระยะสั้น หรือเป็นรูปแบบธุรกิจที่ยั่งยืนในระยะยาวได้จริง นักลงทุนควรพิจารณาปัจจัยอะไรบ้างก่อนตัดสินใจครับ มาถึงข่าวสำคัญทางฝั่งเศรษฐกิจมหภาคกันบ้างครับ ตลาดการเงินคาดการณ์ด้วยความน่าจะเป็นสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ว่า ธนาคารกลางสหรัฐหรือ FED จะทำการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงในเดือนกันยายนนี้ การคาดการณ์นี้มาจากเครื่องมือ ซี เอ็ม อี Fed Watch Tool ซึ่งสะท้อนมุมมองของนักลงทุนในตลาดล่วงหน้า สาเหตุหลักมาจากถ้อยแถลงล่าสุดของ Jerome Powell ประธาน FED ที่แสดงความกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงของตลาดแรงงานที่กำลังเพิ่มขึ้น ประกอบกับข้อมูลเศรษฐกิจที่เริ่มอ่อนแอลง เช่น ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่ต่ำกว่าคาด ตลาดจึงตีความว่า FED จะลดดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อปรับสมดุลนโยบายและป้องกันภาวะเศรษฐกิจถดถอย หาก FED ตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดการณ์จริง มันจะส่งผลดีต่อตลาดสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นและคริปโตเคอเรนซีอย่างไร และนักลงทุนควรเตรียมพร้อมรับมือกับความผันผวนที่อาจเกิดขึ้น จากนโยบายการเงินของสหรัฐในช่วงครึ่งหลังของปีนี้อย่างไรบ้าง ปิดท้ายกันด้วยข่าวการขยายตัวของ Ripple ครับ เมื่อวันที่ สี่ กันยายน Ripple ได้ประกาศขยายการเข้าถึง Stablecoin RLUSD ไปยังสถาบันการเงินในทวีปแอฟริกา ผ่านการร่วมมือกับพันธมิตรใหม่ สาม แห่ง ได้แก่ Chipper Cash VALR และ Yellow Card การขยายตัวครั้งนี้มุ่งเน้นไปที่การใช้งานในระดับสถาบัน เพื่อสนับสนุนการชำระเงินข้ามพรมแดน และการจัดการสภาพคล่อง Stablecoin RLUSD ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาทางการเงินในแอฟริกา ซึ่งเผชิญกับความผันผวนของสกุลเงินท้องถิ่น และค่าใช้จ่ายในการโอนเงินที่สูง การร่วมมือกับพันธมิตรท้องถิ่น จะช่วยให้สถาบันต่างๆ ในแอฟริกา สามารถเข้าถึงโซลูชันทางการเงินที่รวดเร็ว และมีต้นทุนต่ำลงได้ ถือเป็นก้าวสำคัญในการแข่งขันกับ Stablecoin เจ้าตลาดอื่น ๆ โดยเน้นที่ความน่าเชื่อถือและการใช้งานในระดับสถาบัน การที่บริษัทคริปโตรายใหญ่หันไปบุกตลาดในทวีปแอฟริกา สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพการเติบโตที่ซ่อนอยู่ในตลาดเกิดใหม่ใช่ไหมครับ และเทคโนโลยีบล็อกเชนและ Stablecoin จะสามารถเป็นเครื่องมือสำคัญในการแก้ปัญหาความเหลื่อมซ้ำทางการเงินในระดับโลกได้อย่างไร และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารที่เรานำมาวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ครับ โลกของการเงินและเทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิด คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้นักลงทุนสามารถตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวสารเชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto Man เอาไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญในโลกเศรษฐกิจดิจิทัล สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ